Occupation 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 มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน What do you do? What do you do? I'm a teacher. I'm a teacher.
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน แม่วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับในการที่เราจะมาอัดคลิปกัน <laughs> ซึ่งวันนี้เป็นวันที่เอ่อวันที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวดูครับ วันนี้ก็คือวันอังคารที่ ที่เท่าไหร่อีกอะ เอาไอ้ห่าจะมาอัดคลิปวันนี้ไม่รู้วันอังคารที่สิบสามนะครับคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้เนี่ยจริงๆมันมีมันเป็นอีเวนต์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วคุณผู้ชมก็คือต้อนรับ เอ่อ Roblox Roblox จีนนะมันชื่อว่าอะไรเหลาบูป่ะ เออเหลาบูหรืออะไรอย่างมันเป็นแบบ L U O B U อ่ะเออ <coughs> แล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมเราอยู่กันใน map ที่ map ที่เออเป็น map event นั่นเองซึ่งจริงๆมันไม่เหมือน map event ไปเหมือนเป็นแบบ obby เราเล่นไปตาม map อ่ะเออนี่ครับหน้า map จะเป็นอย่างนี้ เฮ้ยทำไมมันชื่อ ตอนแรกมันจะเป็นภาษาจีนนะคุณผู้ชม หรือว่าอันนี้มันแปลแปลไทยไอ้แปลอังกฤษให้ผมวะนี่ นี่ขอต้อนรับสู่เนียชา ทำพังทุกอย่างทำลายทุกอย่างกระโดด jumping เอออันนี้ก็คือเป็น description ของเกมครับนิชา obby แล้ววันนี้เนี่ย <coughs> ผมไม่ได้ จะมาแจกของอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะตอนนี้มันยังไม่มีเอ่อกิจกรรมแบบแจกของเล่นอีเวนต์อะไรประมาณนี้ แต่มันมีของฟรีอยู่ครับคุณผู้ชมที่เป็นของฟรีสี่ชิ้นนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกแล้วก็จะมาสอนวิธีการผ่านด่านทั้งหมดในเกมด้วยถ้าผ่านด่านเนี่ยคุณจะได้ประมาณ สี่ห้า อย่างเนี่ยเออ ไม่ไม่นั่นมีดอกบัวให้ขี่ด้วย <laughs> เพื่อไปเราไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมซึ่งของทั้งหมดเนี่ยก็อยู่บนหัวผมแล้วเนี่ย จะเป็นของที่บนอยู่บนหัวหมดเลยนะนี่ก็จะมีพวกลูกโป่งมีมงกุฎนะมีอะไรอีกอะมีผม มีแว่นเออไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โดยอย่างแรกนะฮะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นผมที่แบบ ดูฉูดฉาดเหมือนตัวตลกอะ่ะเออ คือเหมือนรวม ร่างทุกร่างของซุปเปอร์ไซย่าไว้ด้วยกันเนี่ยอันนี้ร่างซุปเปอร์ไซย่าหนึ่งนี่ร่างซุปเปอร์ไซย่า Red นี่ไง นี่ซุปเปอร์ไซย่า Blue เนี่ยบนหัวสีฟ้านี่ร่างอะไรไม่รู้ มั่วไปงั้นแหละอ่ะ <coughs> ลองใส่ นี่ใส่ไว้แบบดูเท่หล่อ smart เสียบดิฟเสียบตุ๊ไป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 ปุ๋ย พูดอะไรของกูเนี่ย นี่ครับผมชื่อก็ประมาณนี้ฮะเหลาบูปาร์ตี้ อ่า hair นะครับนี่ ซึ่งใครอยากได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเป็นลิงก์ในเนี่ยลิงก์ของเครื่องแต่งกายไว้เออ ส่วนชิ้นต่อไปนะครับก็คือเป็นนี่ เหลาบู <laughs> ปาร์ตี้บอลลูนทำไมมันต้องชื่อเหลาบูวะหรือมันอ่าน รัว ลูบู น่าจะลูบูนะไม่ได้เหลาบู <coughs> นี่ก็เป็นแบบเออ เขาเรียกว่าไง มันจะแบบมาในแนวธีมแบบเวลาเราจัดปาร์ตี้ใช่ไหมเราก็จะมีลูกโป่งมีอะไรแบบสีแบบสีสันน่ะเออชุดชาติอ่ะ เออนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นติดหลังนะครับคุณผู้ชมอ่ะลองใส่ <coughs> เนี่ยติดติดหลังก็แบบ มีเส้นระยงระยางอะไรประมาณเนี้ยเออไป ไปดูอย่างที่สามกันครับ นี่อย่างที่สามก็คือจะเป็นแว่นตาสุดหล่อเท่นี่ ซึ่ง <coughs> ในของที่เขาแจกฟรีเนี่ยผมชอบชิ้นนี้สุดเลยเพราะมันแบบมันเท่อะดูดิ คือ เคยเห็นเวลาแบบ พวกดีเจมันอะไรพวกนี้ไหมพวกระดับเสียงอะเออมันจะลงขึ้นขึ้นลงลงเงี้ย นั่นแหละก็เป็นแว่นตานะครับ อืม ถ้าใส่ก็จะเป็นแบบหล่อเท่อย่างนี้เลย ว้าว ต่อไปครับชิ้นสุดท้ายแล้วก็คือเป็น รัว รัวบูปาร์ตี้คราวเออคราว ก็ <coughs> จะเป็นมงกุฎเอ่อหลากสีนะครับ ก็จะใส่อยู่บนหัวนั่นเอง แหมคุณผู้ชมในเมื่อของฟรีที่แจกครบหมดแล้วนะครับ ก็เราก็มาดูวิธีการทำอีเวนต์นี้กันเลย ซึ่งอีเวนต์เนี่ยทำเสร็จปุ๊บมันไม่ได้ของเลยนะเนี่ย ก็คือ เราต้องเก็บไว้เก็บเป็นโปสเอ่อไม่ใช่โปสเตอร์ จิ๊กซอว์เออ ถ้าเก็บจิ๊กซอว์ให้ครบเอ่อเก้าแผ่นนะครับ มาต่อเป็นรูปนาจาตัวนี้ เราก็จะได้เป็นรางวัลเนี่ยเขาเขียนอยู่ตัวนี้ collect all poster เอ่อเพื่อ reward ประมาณเนี้ยเออ นั่นแหละ ซึ่งจริงๆ ถ้าเล่นตั้งแต่เมื่อวานก็จะได้แล้วสองชิ้น อ่ะ ที่ผมจะมามาละ <laughs> ผมจะมาสอนวิธีการผ่านด่านทั้งหมดนะครับ ซึ่งด่านทั้งหมดนี่มีค่อนข้างแบบ มากมายก่ายกอง <coughs> ไปไปดูที่ด่านแรกกันเลยครับคุณผู้ชมนี่ให้เรารีบ เฮ้ย มีคนขอ trade เออ แล้วก็ระบบนี้มีการ trade ด้วยนะครับเกมนี้ นี่ก็คือ trade ไอ้จิ๊กซอว์สองอันอะนั่นแหละ แต่ได้เพียงอันเดียวไง นี่ก็คือตอนแรกให้เราเดินมาตรงนี้ครับคุณผู้ชม แล้วให้กระโดดเข้าไปที่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู งับ งับ นี่เราก็จะถลายลงมาจากสไลเดอร์อย่างนี้เลย วืบ ว้าว เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะโอ้ตีลังกาสามตลบ ว้าว ว้าว <coughs> โอ้ landing อย่างสวยงาม นี่ครับ ให้เราเก็บตรงนี้ไปนะ เขาเป็นวันสโนไว้แกล้งคนอื่นนะดูนะ นี่นะ <laughs> เห็นไหมถ้าปลาโดนเขาก็จะ stun อยู่อย่างนี้นะครับ ให้เราเอาไว้แกล้งคนอื่นได้ โอ้ ไม่โดนกูหรอกมึงอะเออ เออ อืม <laughs> พอพอพอ <coughs> อ่ะ ให้เราปากลัวมาตรงนี้ ชืบโดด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 มา เออ แล้วก็อย่าลืมเก็บ checkpoint ด้วยนะครับคุณผู้ชมเพื่อ ไม่ให้เสียเวลาในการเดินทาง นี่ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอไอ้ดอกบัวอย่างเงี้ยที่มันเป็น เขาเรียกว่าไงอะ เป็นวงวงน้ำเนี่ย ก็คือมันจะอันนี้เรื่อยๆนะดูนะ ชืบเนี่ยมันก็จะเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เอาไหมอะ มันก็จะแบบมีลูกเล่นนะครับ เป็น option เนี่ย เช่นแบบหมุนซ้ายหมุนขวา ยกขึ้นยกลงอะไรประมาณนี้ ไป ไปดูที่ด่านต่อไปนะครับคุณผู้ชม เราจะไปกันเร็วๆนิดนึง ด่านนี้ก็จะเหมือนเดิมเลย เราก็ผ่านสิ่งกีดขวางมาเรื่อยๆ แต่อันนี้จะยากขึ้นนะ เรียกว่าโชว์กายกรรมดูสิ <laughs> ทีนี้เป็นดอกบัวใช่ไหมให้เราโดดใส่ไปเลยครับ ดอกบัว ชึบ เราก็จะถูกพัดขึ้นมา อยู่บนนี้ โอ้ ภูเขาที่อโป อโปนี่เลยนี่หว่า ทีนี้เราก็จะได้เป็นหอกของนาจานะครับ ซึ่งหอกมันเท่มากคุณผู้ชม ดูโมเดลหอกมันดีๆ ว้าว ว้าว หอกเท่มาก ให้เราเก็บ checkpoint ไป แล้วก็จริงๆผมมีทางลัดด้วยนะคุณผู้ชม แต่ไม่ขอแนะนำเพราะว่าก่อนจะได้ไอ้อันนั้นอ่ะก่อนจะผ่านทั้งหมดมันให้เก็บ checkpoint นะครับ ส่วนก็ต้องวิ่งมาเก็บตั้งแต่ตรงนี้ เอ้ย เกือบตก นี่ ชับ เอา เออ ให้เราผ่าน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 ไปให้หมด แล้วก็
นี่คือด่านตรงนั้นแหละ
เออ แล้วก็อย่าตกน้ำตายครับ เพราะมันเสียเวลา นี่แล้วก็ให้เรามาเก็บนี่เลย จะเป็นแนวแนวโดดสูง เออ กูเรียกซะแบบ อือหือ อีสานมาก ทีนี้ให้เราเดินผ่านน้ำตรงนี้มานะครับ ก็คือน้ำส่วนเนี้ยจะไม่ตายเว้ย แต่ถ้าส่วนอื่นคือตาย ใช่ อันนี้ให้เราใช้เป็นนั่งดอกบัวไปครับแมนอ๋อ นั่งดีเฮ้ย พอเรามีแล้วนี่มา
มาถึงแล้วไปไหนต่อ
เออ ให้เรา นี่นี่คุณผู้ชมให้เรานั่งดอกบัวมาเสร็จปุ๊บ ให้เราลัดมาเลย ฟืบ นี่พอเราถึงปุ๊บเราก็จะได้เป็นดอกบัวเป็นของขวัญนะครับ ค่าที่เรานั่งมันมา ชืบทีนี้ก็จะเป็นด่านยากแล้วครับคุณผู้ชม ซึ่งด่านนี้เนี่ยเช็คเก็บ checkpoint ให้เรียบร้อยนะครับ ห้ามลืมเก็บแม้แต่ชิ้นเดียวไม่งั้นคุณจะเสียเวลา เนี่ยก็คือให้เราขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเสร็จปุ๊บ โดด อ่ะ แนะนำให้ใส่ปีกตรงนี้ด้วยนะ มันจะโดดสูงกว่า ถ้าเกิดไม่ใส่มันจะโดดแบบกระตึงเดียวอ่ะ ทีนี้พอเรามาถึงชั้นนี้นะครับ ให้เราโดดตามเมฆมา ขี่เมฆมาเหมือนเหมือน <laughs> ขี่เมฆไปเหมือนคนนี้เลย เออ เราก็ขี่ตรงนี้อีกรอบหนึ่งแวบจะขี่ทำไมวะในเมื่อมันลอยได้ เออ ทีนี้พอเราผ่านสิ่งกีดขวางทั้งหมดนะครับ ให้เรารอเมฆมาอีกทีหนึ่งนี่ครับ เก็บ checkpoint ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่พอเรามาถึงตรงจุดนี้นะครับ แนะนำอย่าไปปีนตามเอ่อพวกนี้ให้มันโง่นะครับ มันมีสิทธิ์ที่จะตกสูงมาก เฮ้ย ลงดีวะ เออ ให้เราใส่เป็นผ้าพันคอลูกเสือนะครับ แล้วเราเราก็ขึ้นไปนะครับ ให้แล้วก็เวลาโดดขึ้นมา อย่าเข้าไปใกล้ไอ้ดอกบัวหน้าโง่นี่หลายรอบนะครับ ผมเนี่ยติดไอ้เนี่ยมาหลายรอบมากเลย ให้เรามาเก็บ checkpoint ก่อน เออ ก่อนที่จะไปถึงนั่น แล้วก็เราก็นั่งดอกบัวไปเลย เฮ้ย สนุกจังเลย นึกว่าสวนน้ำ ว้าว โอ้ ใครปั้นโมเดลเนี่ย สวยดีนะเนี่ย น้ำมันเป็นก้อนๆอยู่เลย วื แบบ ทีนี้เราก็จะจัดถึงที่หมายเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะสามารถไปรับเอ่อโปสเตอร์ตรงนี้ได้อุ้ย มึงจะเอาเหรอฮะเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอปลาอัดเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ มาสอนพาเอ่อ ผ่านด่านในแบบนี้นะครับซึ่ง ตอนผมเล่นครั้งแรกผมใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะใครที่ใช้เวลาน้อยกว่าผมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับส่วนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับหรือว่าแบบโอ้ถูกใจมากเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับหรือจะกดกระดิ่งให้ด้วยก็จะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งเลย แล้วก็ใครที่อยากติดเอ่ออยากดูคลิปอื่นๆของผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับผมมีทั้ง จี ที เอ วี ไปครับมีทุกอย่างเลย <laughs> หรือเกมไหนใครขอมาผมจะจัดให้สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมวู้ ชัว ชัว